ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มนะครับ พามาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับผม
อย่า
แม่ลูกตัวแม่แม่บักใหญ่นะครับ
ได้เสียหนึ่งขายเลย
แม่ลูกแม่บักใหญ่นะครับ
โอ้
งามนะครับงามนะครับแม่ลูกคู่เนี่ยครับผมเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ ลูกก็ประมาณ5 เดือน6 เดือนนะครับลูกเขา ตัวแม่นะครับ แม่กะเพิ่นกะว่าทับได้ประมาณ4 เดือนแล้วนะครับทับกับบราห์มันแดงมากนะครับผสมบราห์มันแดงมากนะครับผม แม่กะโค้งสร้างใหญ่ยาวนะครับแม่โค้งสร้างใหญ่ยาวนะครับผม
จะถ่ายรูป เฮ้ยหันมาพี่ เฮ้ยหันมาพี่ หันหน้าพี่ดิเดียว
นะครับอันนี้ก็เป็นลูกเขาเป็นตัวแม่เขานะครับ
เร็วๆจะเพิ่มนอน
เนี่ยครับลูกเขา
จะนอน
เดี๋ยวนอน
ในเวลานอนนั่นน่ะ
นะครับลูกเขาแม่ลูกนะครับผม
ไป
มานี่มา แม่ล้างจับกระมังรอมันดู
เดี๋ยวเร็วมามา เร็ว มันก็ยิ้มหมด มา ซื้อจังไหนพอบักอีน้อยๆเนี่ย ซื้ออีหยังก่อน เย็นเย็นเดียว เย็น เนี่ย
แม่ลูกครับแม่ลูก
อย่า เอานี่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 จะไปยึดใจ คนเลี้ยงซะน่ะเลี้ยงได้ละลูกเสียแดงไว้เลย
แผ่นหลัง
นี่นี่
กะมีกะขาวอยู่2 จุดนะครับตรง นี้ครับตรงคางท้องกับตรงนี้น้อยหนึ่งนะครับนอกนั้นก็สีแดงเนียนกลมนะครับเป็นงัวที่ โบดเข้มนะครับโบดเข้ม
นี่
หนาใหญ่เงางามนะครับผมลักษณะ
อย่าเรียนไป
ลูกผสมบราห์มันงามครับผม นะครับ ก็มีกะแค่นี้นะครับเนื้อตัวก็โอเคเลยนะครับเนื้อตัวโอเคเลย
อย่ากินน้ำ
นะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับกระดูกแข้งขาใหญ่ กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ เป็นแม่ลูกนะครับลูกตรงแม่นะครับผม
ไป
แม่ลูกคู่นี้ เปิดราคาไว้ 105,000 บาทครับ <laughs> เปิดราคาไว้ 105,000 บาทครับถ้าผู้ใดก็สนใจก็โทรหาเจ้าของเพื่อนได้นะครับที่เบอร์โทรอย่างเงี้ย
086
086
243
243
6120
6120นะครับ คุณแม่หน่อยนะครับผู้ใดสนใจก็โทรหาได้นะครับเป็นแม่ลูกเพศเมียนะครับ ไอ้ซื้อมานี่แม่มันครับเพิ่นก็ว่าผสมบราห์มันแดงไว้แล้วครับได้4 เดือนแล้วนะครับ เพิ่นว่าผสมมาแล้วนะครับผมนี่ครับ แม่ก็เป็นโครงสร้างใหญ่ยาวนะครับผม ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวแท้ครับมาเบิ่งได้ครับบ้านโนนกะพีนะครับตำบลโนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรหาสอบถามได้นะครับมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มันชุ่มเจ้าอย่างนี้